เรียกพ่อบอยก่อน
บ๊ายบาย
เออ เรียกแม่แอนก่อน
แม่แอน
แม่แอน แม่แอน พ่อบอย เรียกพ่อบอยแล้ว พ่อบอย ขอบคุณค่ะ คุณสาคร หาย ไม่หาย คุณยายเก่งเนาะ ข่อยกับหัวตะเลี้ยงแฝดคือกันนะพี่น้อง ข่อยก็บ่เคยเลี้ยงคือกัน บาดนี้ข่อยเลยมาเบิ่งแล้ว บางทีข่อยก็ศึกษาในยูทูบด้วยนี่ ข่อยกดยูทูบเบิ่งเอาพร้อมนี่ว่าเด็กน้อยที่เขา เขาเป็นแบบนี้แบบนี้เขายังไง ก็ข่อยก็เบิ่งหลายๆ ยูทูบเด้ เบิ่งหลายๆ อัน ข่อยก็มาสอนเขานำ แต่คันเฮาเบิ่งก็บ่สู้เฮาอันแบบอันนี้ดอก เฮาเฮ็ดนะ เขาอยู่เขาปัจจุบันเนี่ย เฮาสิศึกษาเขาดีกว่า ยูทูบก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่มาซอยเบิ่ง สมมุติว่าข่อยเอาตามที่เขาบอกมาให้เฮ็ดเด็กน้อยมันเป็นไง เด็กน้อยมันก็เฮ็ดอยู่ แต่ว่ามันหังบ่คือที่เขา คือเขาอยู่นำกันจังซี้แหม เขาอยู่นำกัน เฮาสิเบิ่งเขาง่ายกว่า พ่อมาแล้วจ้า พ่อมาไหน พ่อบอยมาแล้วเหรอ ไหนเนาะพ่อบอย พ่อบอย คือว่ามีชื่อพ่อมา เขาจะมีคำขอ เขาจะมีคำขอมานะคะ ถ้าพ่อเข้ามา มันจะเป็น ยายแล้วพ่อบอยเข้ากล้องหน่อย พ่อบอยมาแล้วลูก นั่นน่ะ พ่อมาแล้วนั่น เขาเรียกพ่อเป็นแล้วนะ เรียกพ่อบอยก่อนลูก เรียกพ่อบอยก่อน หาย เรียกพ่อบอยก่อน หาย เขาเป็นอะไรน่ะ ไม่ได้หาย เขาโฆษณา เขาโฆษณาก่อน พ่อบอยขอเข้ากล้อง แล้วทำไมไม่มีอ่ะ มันต้องมีขึ้นว่า บอยศิริชัยค่ะ ถึงจะรับได้ เพราะว่ามีแต่ชวนพิษหาญเรือนตอนนี้ คำขอเหรอคะ คำเร็วลองคำขอก่อน คำขอก็ไม่มี เอาร่มด้วยนะลูก เอาร่มด้วย น้องเขาถือมาเฉยๆ เขาจะกลับ เดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่นะคะ จะกลับแล้ว แบบไม่หอม บายบาย หอมพี่ลินก่อน หอมพี่ลินก่อน หอมกัน โอเค หอมกันแล้วนั่น หอมพี่แล้ว เอากอดกัน ไปแล้วนะ โอ้ โอ้ กอดกัน เออ เดี๋ยวพี่ กอดกัน กอดกัน เอ้ย พี่กลับบ้านนะ พี่กลับบ้านแล้วพี่ค่อยมาเล่นใหม่นะ เดี๋ยวยายไปหายายทวดก่อนนะคะ มาแล้วแต่เข้ากล้องไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันขึ้นอยู่แล้วยายกดแล้วมันไม่ได้ อนุญาตให้ผู้ชมเข้าร่วมแพร่ภาพของคุณได้ ก็โอเคอยู่ มันต้อง
บาย
บาย พ่อ แปะแปะแปะ มาลูกมาเรียกพ่อบอยก่อนมา พ่อมาแล้วนี่ เอาปิดประตูปิดประตูด้วยโอเค ว้าวเก่ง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  เก่งเก่งพอแล้วค่ะพอแล้ว พี่กลับบ้านแล้ว
มัน
จ้าพี่กลับบ้าน แล้วเราก็จะไปบ้านเนาะ ไปบ้านกันนะ มาเรียกพ่อก่อนนี่มาหาพ่อก่อนนี่ น้องเพชรมาหาพ่อก่อน
หาพ่อไป <laughs> ไม่
นี่ไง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  เรียกพ่อบอยก่อน
บ๊ายบาย
เรียกแม่แอนก่อน
แม่แน่น
แม่แอนแม่แอนพ่อบอยเรียกพ่อบอยแล้ว พ่อบอย มาแม่ มาเรียกยายเรียกพ่อก่อนเร็ว พ่อไม่ต้องรักเลยนะพ่อเขาไม่มา ไม่ได้รักเลย เก่งจังเลยน่ารักค่ะ พ่อบอยจะลูก พ่อบอยพ่อบอยซื้อหนมมาให้หน่อย
ขนม
ซื้อหนมมาให้หนูหน่อย